เออ นก
ฮะ
นกวัก นกชุมใช่ไหม
อีสาวมันว่ากูแสนไปไม่ไปนอนกองว่า ว่ากี่การนี่ไปยุ่ง นอนแล้วเลี้ยงมั่งเลี้ยงยังมานอนเนี่ยไปยุ่งก็ลาไป เดี๋ยวก็กินนั่นกินนี่ยุ่งยากก็ เขาว่าแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงขับรถขับอะไรอยู่ ยุ่งยากจัง เออ อะไรยายยุ่งข้าวเปลือกมึงก็ไม่ต้องเปลือก มึงไปก็มึงไป กูจะหวาน ถ้าไม่จำเป็นก็คือไม่ไปนอน เนี่ยเจ้าผู้ไหม เจ้าผู้ไหมเขาไม่รำไปเลยกัน
อืม
เขาจะไปเที่ยวมันเลยนะวะ
อ๋อ
เขาไม่รำไปตามบ้านเราอะ
อ๋อ คนละทีมกันแล้วนะ
แต่ว่า
แต่จริงมันต้องได้หมดเลยนะ ค่าใครค่ามัน
แต่เย็ดกับเกี้ยวกัน
เอาไปแต่นี่เลย
คือ
แต่จริงเราลูกค้ามันก็ค่าใครค่ามันกันอยู่เลยนะ
แต่เอียดกับเกี้ยว เกี้ยวจะจอดตรงนี้ พี่เอียดแกจะจอดตรงนี้นะ จะจอดได้ลาไปนัว คือ แต่ถ้าไปถึงนวลคือค่าใครค่ามัน ค่าเกี้ยวค่าเกี้ยว ค่าเอียดแต่เอียดบางทีก็ซื้อเอียด แต่ส่วนมากก็จะซื้อเกี้ยว
อืม
แต่ของเกี้ยวมันจะถูกหลักมาก เกี้ยวมาคนเดียว
อ๋อ
ของพี่เอียดนั้นก็มา จะมากับลูกเลย
คนมันดีใช่นะ เพื่อนเอาจ้ามา
เดี๋ยวตัวกี่ตายอยู่นี่
อย่างหลักเลย คนบ้านเรามันน่ะ คนเยอะๆ อะ เด็กๆ
มันของเต็ม เอาของเต็มรถมันเลย ของตัวเยอะถึงนี่แหละ ท่านน่ะเบาคนเดียว
สะดวกดีอยู่นะ กินแล้วง่าย เมื่อเราก็กินมันก็ต้องไปเล่นไปซื้อก่อน
มันปลาอะไรมันไม่แพงเลย
อย่างเบียร์กับโรยซื้อที่ไหน
ปลาอะไรมันไม่แพง คือแม่ค้ามาหาเรา เราไม่ต้องไปหาแม่ค้า ถึงนี่ถ้าว่าสมมติมาอยู่บ้านแม่นี่พอแล้วมั้ง วัน ถึงอันนั้นมันบอกเราเห็นไหมว่ายังไง 2,000 ก็ไม่ได้ไหม อะไร พอได้มาบอกกูพันนู้นพันนี้ พอได้ถึงมันก็ อีสาวมันหลายลิตร
กูเกรงใจมัน เสียดอก ว่าจะเจ้าอย่างเดียวก็ปิดแต่ไม่ได้ก็แม่กูไม่มีเบี้ยเลยนะ
มันหลายลิตรอีสาว
นั่งรายได้แบบผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนนู่น
เออ ไม่น่านะบ่
นั่นกูผ่อนอยู่นี่ก่อน
นี่กูเก็บแชร์มึงเล่นไหม
กูไม่ทันเหรอ
อ๋อ ไม่ทันเลย อย่าเล่น
แชร์มือเท่าไหร่นะ
มือละ 1,000 15 วัน 1,000
15 วัน 1,000 เลย ถึงอันนี้กูได้รายได้ 750 บวกอีก 600 ถึงอันนี้เดือนหนึ่งได้แต่อัน ถึงกูเล่นแชร์สองมือ 2,000 เลย
กูเก็บ 20 มือนี่ไม่ได้เก็บไม่มา
ถ้าเล่นครึ่งมือได้ไหม ครึ่งมือ
ครึ่งมือ 500
500 500 แต่ว่าถ้าเดือนหนึ่ง 1,000 อย่างนั้นได้ นึกออกไหม
ได้มึงเดียวตรงนี้
อ๋อ เออ ตรงนู้น
มึงกันลงนะ
ถ้าเล่นครึ่งมืออะ
มึงอีหุ้นกับใครอะ
หุ้นกับใคร กับมึงไงเนี่ย
ไม่รู้ กูได้ก่อนนะ มันได้กี่มือ
เออ มันยอดแต่แล้ว
20,000 เก็บ 20,000 20,000 ว่า 21,000 อยู่ตรงนั้น
เออ เอาเล่น เออ ว่าไอ้หนุ่ยเล่น
ไม่รู้
แต่ถ้าไอ้หนุ่ยเล่นก็ต้องเปียเสียดอก โหดอก
ถ้าเสียดอกแค่เม็ดนะ
เม็ด
แต่ถ้าเสียดอกนี่ ถ้าเสียดอก
อันเลย เอาเบี้ยดอกนี่ไปจ่ายแชร์วะ ปีเหรอ
ก็ 20 ที่ว่า 21 มือ 10 เดือน
10 เดือน
11 เดือนนะ อ๋อ 10 เดือนครึ่ง 10 เดือน 20 มือ แต่ว่าถ้าเต็มที่คือ 21 มือ แต่ว่าเหมือนเขาเล่นมือมันได้เดี๋ยว 20,000 นะ
เออ เล่น เล่น เล่น
ได้ตั้ง 11 มือ
ก็ไปเล่นกับหุ้นไอ้หนุ่ยเลยนะ
เออ แบบ ตามมันแหละ
เออ บอกว่า
วันที่ ถ้าเก็บก็คือวันที่ 5 เก็บ
มึงบอกว่ามึงเล่นนี่ว่าหุ้น แต่เนี่ย เข้าใจไหม ไอ้หนุ่ยสักครึ่งมือ กูครึ่งมือ ก็ไปบอกครึ่งมือนึงก็เป็นของมึงเลยนะ นั่นดีไหม
อ๋อ ถึงไอ้หนุ่ยเล่นสักมือ
คือเล่นมือนี่ แต่ว่าหุ้นคนละครึ่งกับมึง ไอ้หนุ่ยครึ่งมือ มึงครึ่งมือ
อ๋อ มึงไม่เอา
กูเอาในนามมึงอะเนี่ย
อ๋อ
เออ กูเล่น อ๋อ ครึ่งมือ ไอ้หนุ่ยครึ่งมือ
อ๋อ ไอ้บอกไอ้หนุ่ยว่า หนุ่ยเล่นมา 500 มาหุ้นกับพี่ แต่ที่จริงที่คำว่าพี่นี่คือของมึง
เออ
อ๋อ เออ เข้าใจ ต้องเร่งอธิบาย เออ แบบนั้น
ไม่ใช่ไอ้ปอนถึงมันเปียกูไม่ได้แล้วล่ะ กูเอาเบี้ยปล่อยดอก ปล่อยดอกเลย กูไม่สนใจเลยตอนนี้
เออ ถึงอย่าเร่ง มึงอย่าเร่งไอ้อันนี้ อีเต้าหลานเต้า วันหนึ่งมันไปสาธาแต่ยายให้ยา วันนั้นมันว่า ไอ้โอเลี้ยงก็พาไปเลี้ยง วันนั้นก็มากันนั่นนะ แต่แล้ววันก่อนก็ไม่เลี้ยง เพราะว่าอีหน่วยกับไอ้บ่าวอยู่ แล้วมันไปบอกอีย่าก็เลยพันนั้น กูเสียความรู้สึกบ่าว แต่กูไม่แหลงนี่ กูเห็นกูไม่แหลง ไว้มันบายโป้เจ้าอะ